เฮ้ย กดดิ อ๋อ กดดิครับ เป้ง เอาละครับผมนะสำหรับใครนะครับที่อยากได้เพชรหรือว่าบัตรกันหน้าต่างๆฝากกดไลค์คลิปนี้และกดแชร์คลิปนี้ครบ สามหมื่น subscribe ผมมีแจกรางวัลอีกแน่นอนนะครับแล้วไปเจอคลิปกันต่อได้เลย สวัสดีครับวันนี้ผมมีเว็บแนะนำนะครับเป็นส่วนหน้าเว็บเว็บสุ่มเพชรคุ้มๆนะครับนั่นคือเว็บ iPay นั่นเองนะครับเป็นส่วนหน้าคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการสมัครเข้าสู่ระบบง่ายๆเพียงแค่เข้าสู่ระบบด้วย Facebook นะครับเข้าแบบนี้เลยนะทุกคนก็สามารถเข้ากันเลยแล้วก็การเติมเงินนะครับก็จะมี True Money Wallet นะครับแล้วก็เอ่อพร้อมเพย์อะไรต่างๆผมจะเลือกเป็น True Money Wallet นะครับก็เบอร์ตามนี้นะครับศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ หก เก้า สอง สองนะครับก็ชื่อดูเป๊ะๆแล้วก็เลขอ้างอิงดูตรงนี้นะครับเป็นห้าศูนย์ศูนย์นะครับก็เอามากรอกนะครับโอเคนะเอามากรอกเสร็จปุ๊บก็กดยืนยันนะครับก็เอ่อเครดิตก็จะเข้าเลยแล้วก็วันนี้ผมจะมาสุ่มนะครับเป็นสุ่มเพชร Free Fire Lucky Spin นะครับก็กรอก ยู ดี ผู้เล่นไปเลยนะครับกรอกเสร็จก็จะมีเพชรนะครับแล้วของรางวัลมากมายกดไปเลยปึ้ง ตายไม่ได้นะครับก็เป็นความเสี่ยงนะครับก็เออแล้วแต่ดวงนะครับโอเคก็ต่อไม่รอแล้วนะผมว่าเว็บนี้น่าจะบั๊กนะครับผมเห็นเขาเล่นกันนะครับ เฮ้ย หนึ่งพันห้าสิบสองเพชรเวอร์ได้จริงนะครับโอเคแล้วก็ถัดไปเป็นวิธีการเติมเงินมือถือนะครับวิธีการเติมเงินมือถือก็จะเลือกช่องทางเป็นประมาณนี้เลยทุกคนก็กรอกตามเขานะครับก็จะบอกหมายเลขแล้วก็เออที่สำคัญอย่าลืมติ๊กนะครับทุกคนมันเป็นสำคัญมากนะครับตรวจโปรแกรมบอทนะครับแล้วกดเออเติมเงินเลยครับก็จะเข้าภายในแป๊บเดียวแน่นอนนะครับ โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับมิตรรักนักเล่นเกมกันเนี่ย Free Fire นะครับวันนี้พบกับพับกบ God GAMERZ นะครับโอ้โหนะครับวันนี้ก็มีส่วนหน้ากิจกรรมอัปเดตมาใหม่ล่าสุดกันเล่น Free Fire เลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นกิจกรรมอะไรนะครับกิจกรรมนี้อัปเดตเป็นระยะเวลาตอนเวลา สิบโมงนะครับก็ประมาณนั้นทุกคนโอสำหรับกิจกรรมเจ้าตัวนี้เป็นกิจกรรมอะไรมิดไนท์นี่แหละเดี๋ยวผมจะพาไปดูเป็นกางเกงยากุซ่านะครับซีซั่นสองรุ่นสองแบบรูแปงนะครับโคตรเท่นะครับอันนี้ก็เป็นมาใหม่แต่ผมเสียดายไปอย่างนึงคือมันเป็นเซตผู้หญิงนะครับนั่นเองสำหรับใครที่จะจัดหรือไม่จัดกรุณาเออเขาเรียกว่าไงก็พิจารณากันด้วยนะครับว่าจะเอาหรือเปล่าเพราะว่ามันก็เป็นของที่มันเออยังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมโอเคนี่ครับ โอเคสำหรับกิจกรรมเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่เอ่อในนี่เสริมชะตาล่ามิดไนท์นะครับเปิดดวงชะตาเก้าทีและไอเทมดีๆเข้าคลังนะครับก็นะครับสำหรับกิจกรรมเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนโอเคสำหรับการเล่นกิจกรรมนี้ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับเป็นชุดใหม่นะครับเป็นแบบเปิดการ์ดนะทุกคนโอเคนะครับในการเปิดการ์ดของต่างๆมีระยะเวลายี่สิบหกถึงหนึ่งกุมภานะครับก็ประมาณนี้ทุกคนเออเดี๋ยวเราเข้าไปเลยนะครับกิจกรรมเจ้าตัวนี้ว่าหมดเท่าไหร่ผมว่าสายฟรีก็มีทำใจแน่นอนครับกิจกรรมเจ้านี้เพราะว่าแพงมากนะครับผมแนะนำว่า คือใครที่งบไม่พอหรือว่าอะไรผมแนะนำอย่าสุ่มนะครับเพราะว่ามันแพงนะครับสำหรับกิจกรรมเจ้านี้ สองพัน กว่าเพชรเลยนะครับผมโอเคกิจกรรมเจ้าตัวนี้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะทุกคนโอเคสกิจกรรมน่าจะหมดประมาณ สองพันแปดร้อย เพชรนะครับผมไม่แน่ใจนะทุกคนเดี๋ยวเออบทสรุปเดี๋ยวคอมเมนต์ที่ผมจะเม้นไว้ทีหนึ่งสกิจกรรมเจ้าตัวนี้นะครับเราจะมาอ่านรายละเอียดกันเลยนะครับ เอ่อ ตรงไหนว่าตรงนี้นะครับ คุณพร้อมที่จะวัดความกล้าบ้าซ่ากับเธอผู้ถูก เอ่อ ขนานนามว่าเจ้าหญิงแห่งโลกใต้ดินไหมนะครับ ถ้ากล้าพอก็วัดดวงกันเลยนะครับ ช่วงเวลากิจกรรมวันที่ ยี่สิบหกถึงหนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับ คุณสามารถเลือกเปิดการ์ดได้ทีละหนึ่ง สองนะครับ โดยหากที่คุณเปิดครั้งละสองใบ คุณจะได้รับส่วนลดพิเศษนะครับ คุ้มกว่าการเปิดทีละใบสองครั้งนะครับ การเปิดหนึ่งการ์ดนะครับ มีการเท่าเทียมกว่าหนึ่งไอเทมนะครับ ก็หนึ่งการ์ดก็สามารถเลือกได้หนึ่งไอเทมนะครับ ประมาณนั้นนะครับ โดยคุณสามารถดูรายการไอเทมนะครับ ที่อยู่ใต้การ์ดทั้งหมดนะครับ ได้ทางแถบซ้ายมือนะครับ คุณนะครับ ได้รับไอเทมนะครับ ทั้งหมดกิจกรรมเมื่อคุณเปิดการ์ดครบทุกใบนะครับ คุณกล้าพอหรือไม่ ก็คือถ้าเปิดหนึ่งครั้งก็น่าจะไม่ได้ น่าจะเปิดให้หมดนะครับ ถึงจะได้ครบ คือของอันนี้คืออะไร เลือกการ์ดคูณสอง สิบแปดเพชร เลือกการ์ดคูณหนึ่ง เก้าเพชรไหนกดสิ อ่า กดไปเลย เป้ง อ่า ยังไง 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 เป้ง เอ้ย กดดิ อ้าว กดดิครับ เป้ง โอ้โห ได้ของนี้มานะทุกคน ก็มานี้นะครับ ค่าต่อไปสามสิบเก้าเพชรนะทุกคนเนี่ย มันสามารถ อันนี้มันเป็นรถไง อ๋อ ผมแนะนำนะทุกคนสำหรับใครที่เตรียมงบผมแนะนำให้กดทางล่างนะครับ มันก็จะแนะนำมีทั้งหมด สามคูณสามก็ได้เก้านะครับ เก้าใบนะครับ ในนี้นะครับ กิจกรรมเจ้าตัวนี้ คือของคือมีชุดเบ็ดไนท์เนี่ย เห็นไหมทุกคน มันจะเป็นเซ็ตกางเกง กางเกงลายคลื่นน้ำ คือโคตรเท่มหากาพย์ความเท่เลยทีเดียวเชียวนะครับ กิจกรรมเจ้าตัวนี้นะทุกคน ก็ผมแนะนำนะ เตรียมเพชรประมาณ สองพันแปดร้อย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นแบบ ชุดมานี้สำหรับเซตผู้หญิง ก็ใครที่แบบสายไฮลงไฮไลท์ อาร์ ยู เค ผมว่าน่าจะจัดนะสำหรับเซตเจ้าตัวนี้นะครับ โอเค ทุกคนก็ฝากไปจับซื้อจับจองอะไรกันอย่างนี้กันได้นะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับ ก็มีแบบนี้แล้วก็มีสำหรับเออหน้ากากขาว กระทะลาวานะครับ มีดเนี่ย มีดหัวตัดบาเชเต้ แล้วก็มีเซตมิดไนท์นะครับ คือเท่มากนะทุกคน โอเค สามารถดูเวลาตรงนี้ได้ว่าเราสุ่มได้อะไรบ้างนะครับ ครั้งแรก เออเก้าเพชร ครั้งสอง สาม สามที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมไปดูอีกครั้งนะครับ มันมีเก้าครั้งนะทุกคนก็ประมาณ สองพันแปดร้อย นะครับ เออ สามเก้า นะครับ ถัดไปก็จะเก้าเก้านะครับ ร้อยเก้าเก้า อะไรประมาณนี้ทุกคน โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีแล้วมากนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจในการคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมลืมเตรียมงบไปเลยในการสุ่มนะครับ ก็เอ่อ คนอย่าลืมเตือนผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปหน้าอะไรเงี้ยผมอาจจะมาสุ่มให้นะครับ แล้วก็คลิปนี้เตรียมงบไป สองพันแปดร้อย นะครับ ย้ำว่า สองพันแปดร้อย ผมมาสอนเล่นเฉยๆนะครับ แล้วก็คลิปนี้ต้องขอตัวลาเพียงนี้ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับผม